การพัฒนาทักษะทางภาษาไทยโดยใช้รูปแบบ
ทักษะชีวิตหรือว่าทักษะด้านวิชาการ ว่าแต่ละโรงเรียนก็ได้คัดสรร Best Practice ที่
นะครับให้เป็นพิธีกรในโครงการพัฒนาการจัดการศึกษา
ก็ภาพที่เห็นตอนนี้ก็รู้สึกตื้นตันใจนะคะที่ เรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา maehongson เขตหนึ่งท่าน สัญลักษณ์ที่สื่อถึง
เรียนท่านดรจันเพ็ญเทพพื้นที่การศึกษาประถม maehongson เขตหนึ่งในวันนี้
นะคะที่มาช้านะคะเพราะว่าที่เกิดแจ้ง และโรงเรียน
ลำดับต่อไปนะครับโรงเรียนบ้าน เรียนบ้านรักไทย
รูปแบบ Best Practice ใน
ลำดับ
ไปนะคะโรงเรียนบ้านแม่จ๋านิทรรศการ การเรานะคะจะได้คณะครูแต่ละโรงเรียนได้เตรียมไว้นะคะแต่ละโรงเรียนไป
จะเป็นสบู่สมุนไพรน่าใช้ค่ะ สบู่ของเราจะเป็นสบู่น้ำมัน ช่วยให้
เรียนค่ะ สื่อนะคะเพื่อใช้ในเรื่องของการแก้ไขปัญหา
ของพระสงฆ์เราแข็งแรงค่ะ
เก้า เมื่อกี้อยู่ที่ชั้นที่สอง
อีกด้านหนึ่งนะครับก็เป็นเบสของเราที่เรานิเทศกันอยู่ก็คือ
สำหรับโรงเรียนใดที่สนใจก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับที่ไซต์
นะครับแล้วก็ในแต่ละระดับชั้นของเราตั้งแต่ประถมศึกษาปีที่หนึ่งเข้ามาที่ทักษะ อันนี้เป็นประเพณีต้นปีครับปล่อยต้น
แล้วก็ทำให้เกิดก็คือเร็วขึ้น สามารถผ่านออนไลน์ได้
ว่าเราเป็นโรงเรียนเขตอะไรเขตเทศบาล
นะครับ ดี เค วาย สำหรับตัว E